วันนี้น้ำลงหน่อยนะครับน้ำแห้ง ปลาหน้ากัดมาผมตีมาพักยังไม่กัด น้ำแห้งๆ น่ากัดตรงนั้นมุมนะ ริมหญ้าเลยปลาน่าจะอยู่ตัวตรงนั้น ไม่มี อืมต้นไม้พอดี แม่นมากอะตีต้นไม้เข้าต้นไม้นี่ กบสะบัดเลย ตัวกัดเลยหมายนี้ อุ้ย กัดไม่โดนครับ กัดกัดใต้ใบบัวอยู่ใต้บัว ใบบัวแห้งครับ อย่าใส่ดีด้วยครับ กัดไม่โดน ซ้ำอีกเปล่า ไม่รู้จะซ้ำให้เปล่า อยู่ใต้ใบบัวเลยครับ โอ้ยเสียดายเสียดาย ใส่ดีด้วยน่าจะครึ่งโลไปหน่อยนะครับ ดูจากการกัด โอ้ ไม่ซ้ำให้ด้วย อืมกัดอีกแล้ว อยู่ป่ะ อยู่ครับ อยู่อยู่เราไม่อยู่ กัดที่แรกกัดไม่โดนครับเลยตามมาซ้ำอีก อยู่ป่ะเนี่ย อืมใส่ดีเลยครับผม โอ้ ใส่ใช้ได้เลยครับ โอ้ ครึ่งโลได้ตอนนี้ครับ เป็นแผลด้วยนะ <laughs> ไม่เป็นไร หลังเป็นแผลข้างๆก็เป็นแผลครับ กัดผมตีไม้ไม้แรกกัดมันอยู่ใต้ใบบัวใบบัวแห้งครับ กัดกัดไม่โดนแล้วตีย้ำอีกไม้สองไม้ กัดอีกครับกัด กัดครั้งแรกกัดไม่โดนตามมากัดซ้ำอีก อืมใช้ครึ่งโลได้ครับตอนนี้ นะ ใช้ดีเลยเป็นแผลนิดนึง ได้อยู่ครับ อืมใช้ดีเลยครับ ผมนึกว่าจะไม่กัด จะไม่กัดแล้ว <laughs> ตีไปไม้สองไม้ต่อจากนั้นนะครับกัดอีก ในตัวครับ ลงคอไปเลยครับ อยู่ข้างในน่ะ สวยงามครับผม หมายเป็นหมาย คลองหลอดเล็กๆครับผมหมายหมายประจำอยู่ผมทางผ่าน มันติดกับคลองใหญ่ครับ ผมเลยแวะเข้ามาตีครับ ตีมาพักเนี่ยครับด้านนู้นไม่กัด มาตรงนี้จุดนี้กัดครับ แต้มแรกของวันนี้ครับมาแล้ว สวยเลย สวยงามน่าจะครึ่งโลได้ตอนนี้ครับ ไปครับติดตามชมมันหน้าต่อครับ ต่อไม้นี้ต่อครับไม้นู้นกัดตัวเดียวเนี่ย อันนี้ทางผ่านมานี่ <laughs> โอ้ ดูเลยครับตีไปไม้เดียว ดูเลยครับ อืม ใส่ขีดได้ครับ ตีไปไม้เดียวเองอ่ะ อืมจะขีดได้ครับ ไม้ คลองหลอดคลองส่งน้ำครับ น้ำแห้งเขาก็ไม่ได้ส่องน้ำมาน้ำไม่เยอะเท่าไหร่ ข้างบนนู้นน้ำไม่ค่อยมีแล้ว ประมาณขีดนึงครับ ไปครับเลยต่อครับ ใครลอกจับปลาตรงนั้นไปเลย มีตัวซุ่มอยู่นะ อืมกัดแล้ว โดนเลยครับตัวไม่ใหญ่นะ โอ้ยเล็กเกิน เห็นมันดึงหนึ่งตึ๊บเลย เหยื่อตกจมน้ำแล้วดึงเลย ผมนึกว่าตัวใหญ่โอ้ เล็กมากเลย เข้าเบ้าขอบตาปล่อยได้ครับ เข้าขอบตา เล็กมากเลยตัวไม้เดียวแล้วก็ลอกจับปลา น่าจะมีตัวมี ปล่อยครับตอนนี้ครับ ไปครับเลยต่อครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ครับผม สรุปก็ได้ไปสามแต้มครับมานี้ครับตกแต่แต่ตอนเช้าแปดโมงถึงตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ